สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกลโกงออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มนักศึกษาเลย ซึ่งเราได้ข้อมูลเชิงลึกมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะ
ครับ ในยุคที่แบบ ทุกอย่างมันออนไลน์ไปหมดเนี่ยนะ แม้แต่เราอยู่ในที่ส่วนตัวมากๆ มิจฉาชีพก็เข้าถึงเราง่ายขึ้นจริง ๆ การคุยกันวันนี้ก็จะเหมือนสกัดเอาเอาคำเตือนสำคัญสำคัญกับวิธีป้องกันตัวจากข้อมูลที่ได้นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ กลโกงที่เจอบ่อยๆ มันมีแบบไหนบ้าง แล้วพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาไปเอาข้อมูลส่วนตัวเรามาจากไหน แล้วมีสัญญาณเตือนอะไรให้เราพอจะเอะใจได้บ้าง แล้วก็ เอ่อ ถ้าพลาดไปแล้วจริง ๆ เนี่ย ต้องทำยังไงต่อ
ครับผม เริ่มตรงนี้ก่อนเลย ทำไมนักศึกษาถึงตกเป็นเป้าหมายหลัก
อืม
หลักๆ เลยก็ก็เพราะนักศึกษาส่วนใหญ่นี่แทบจะออนไลน์กันตลอดเวลาเลยนะฮะทำให้เป็นกลุ่มที่ เอ่อมิจฉาชีพเข้าถึงง่ายนะครับ เขาก็ใช้ประโยชน์จากไลฟ์สไตล์ตรงนี้แหละ
อืม นอกจากการออนไลน์เยอะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ทำให้แบบมิจฉาชีพมองว่ากลุ่มนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ
ก็อาจจะมีบ้างครับ เช่น ประสบการณ์ชีวิตอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ หรือบางทีเอ่อน้องๆนักศึกษาก็อาจจะอยากหารายได้เสริมหางานพิเศษทำ ก็เลยอาจจะ เผลอเชื่ออะไรง่ายขึ้นหน่อยกับพวกข้อเสนอแปลกๆ หรือการหลอกบางรูปแบบครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ทางตำรวจเขาแบ่งกลโกงไว้ตั้ง สิบห้า แบบนะคะ อยากทราบว่าจากข้อมูลนี้ รูปแบบไหนที่กระทบนักศึกษามากที่สุดคะ ทั้งในแง่ว่าเจอบ่อยสุดกับเสียหายเยอะสุด
ครับ ถ้าเอาที่เจอบ่อยสุดเลยนะจำนวนครั้งเยอะสุดเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องหลอกซื้อของออนไลน์ครับ
อ๋อ ที่จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของ
ใช่ใช่ครับแบบนั้นเลย คือความเสียหายต่อครั้งมันอาจจะไม่สูงมากร้อยสองร้อยหลักพันหรืออาจจะถึงหมื่นบ้าง แต่มันเกิดบ่อยมากจริง ๆ ครับ แบบเสียเล็กเสียน้อยไปเรื่อย
แล้วถ้าเป็นแบบที่เสียหายหนักๆเลยล่ะคะ อันไหนเอ่ย
ๆ อันนั้นต้องยกให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยครับ
อืม
คือจำนวนเคสอาจจะน้อยกว่าซื้อของนะ แต่ว่าวิธีการเขาซับซ้อนกว่าเยอะ มีการข่มขู่ใช้จิตวิทยา ทำให้เหยื่อกลัวมาก
กลัวจนขาดสติไปเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วก็หลอกให้โอนเงินไป ความเสียหายเนี่ยบางทีพุ่งไปถึงหลักล้านได้เลยนะครับ
โห หลักล้านนี่น่าตกใจมากนะคะ แสดงว่าวิธีขู่ของเขานี่มันต้องโหดมากจริง
ครับผม มูลค่าความเสียหายต่อครั้งมันสูงกว่ากันเยอะมากครับ
ๆ คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วเขาไปเอาข้อมูลส่วนตัวเรามาจากไหนกันนะ ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทร ทำไมถึงรู้และเอามาหลอกได้เนียนขนาดนั้นคะ
อืม มันก็มาจากหลายทางนะครับ อย่างแรกเลยก็ข้อมูลสาธารณะ หาได้ทั่วไปบนเน็ตนี่แหละครับ สองก็คืออาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่มันรั่วไหลออกไป
รั่วไหลนี่คือ จากไหนได้บ้างคะ
อาจจะจากความไม่ระวังของเราเอง หรือจากองค์กรที่เราเคยให้ข้อมูลไว้ก็ได้ครับ สาม คือใช้เทคนิคหลอกลวงโดยตรงเลย ที่เรียกว่า phishing อะครับ
Phishing อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ก็คือเขาจะสร้างหน้าเว็บปลอมขึ้นมาครับ ให้ดูเหมือนเว็บจริงมาก ๆ เลยนะ เช่นหน้าล็อกอิน หน้าให้รีเซ็ตรหัสผ่าน หรือบางทีก็ทำเป็นโปรโมชั่นล่อตาล่อใจแบบสินค้าแพงๆ ลดราคาเหลือเชื่อ อย่างหูฟังหลายพันขายไม่กี่ร้อยเงี้ยครับ
อ๋อ เพื่อล่อให้เรากดเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูล
ใช่ครับ หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัตรเครดิต หรืออะไรพวกนี้ไป
แค่เห็นของถูกมากๆนี่ก็ต้องเอะใจไว้ก่อนเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ คือเขาต้องมีข้อมูลพื้นฐานเรานิดหน่อยก่อน เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ แล้วค่อยหลอกเอาข้อมูลเพิ่ม หรือหลอกให้โอนเงินไปเลย
แล้วพอจะมีจุดสังเกต หรือสัญญาณเตือนอะไรบ้างไหมคะ ที่ช่วยให้เราแบบ เอ๊ะ ขึ้นมาได้ว่านี่มันอาจจะไม่ใช่ของจริงแล้วนะ
มีครับมี มีจุดสังเกตที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ อย่างแรกเลยคือการอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐครับ
อืม
แล้วก็มักจะบอกว่าเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีความอะไรสักอย่าง หรือทำผิดกฎหมายร้ายแรง
ค่ะ
อย่างที่สองคือเบอร์โทรที่ใช้ครับ หน่วยงานราชการส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ใช้เบอร์ส่วนตัวโทรหาประชาชนหรอกครับ การติดต่อราชการจริง ๆ คือเราต้องไปติดต่อที่หน่วยงานนั้นๆ โดยตรง
แล้วถ้าเป็นการชวนคุยผ่านแอปล่ะคะ อย่างเช่น ไลน์
อันนั้นแหละครับ ข้อ สาม เลย ถ้ามีใครมาบอกให้แอดไลน์ไปคุยเรื่องราชการเนี่ย ผิดปกติมากๆครับ
ใช่เลยปกติราชการไม่ทำแบบนั้นเนาะ
ครับผม ข้อ สี่ คือการเร่งรัดกดดันมากๆ ให้รีบโอนเงินไปเดี๋ยวนี้เลย อันนี้ชัดเลยว่ามิจฉาชีพแน่นอน แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ถ้าเขาอ้างว่าเป็นหน่วยงานนะ แต่กลับให้เราโอนเงินเข้าบัญชีที่เป็นชื่อคนธรรมดา อันนี้ก็ผิดปกติสุด
เพราะปกติหน่วยงานรัฐเขาไม่รับเงินผ่านบัญชีบุคคลธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบนั้น ถ้ามีก็มักจะเป็นเงินสด หรือเช็คที่สำนักงานมากกว่า
แล้วถ้าแย่ที่สุดคือเราพลาดไปแล้วโอนเงินไปแล้วจริง ๆ ขั้นตอนแรกสุดเลยต้องทำยังไงคะ
ต้องต้องทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดครับ อันนี้คือแข่งกับเวลาเลยนะ พอรู้ตัวปุ๊บเนี่ย อย่างแรกคือรีบโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ครับ ของศูนย์ เอ โอ ซี ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยออนไลน์
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ
ครับ เพื่อขออายัดบัญชีปลายทาง หรือที่เรียกบัญชีม้านั่นแหละครับ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็รีบไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือจะแจ้งความออนไลน์ก็ได้ครับที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
เว็บไซต์นี่ก็ต้องดูดีๆด้วยใช่ไหมคะ กลัวจะเว็บปลอมซ้อนอีก
ใช่เลยครับ ต้องเช็คให้แน่ใจว่าเป็นเว็บที่ลงท้ายด้วย .com หรือ .go.th จริง ๆ นะครับ เพราะมีเว็บปลอมเยอะมาก ทำเลียนแบบเลย เพื่อหลอกเอาข้อมูลเราอีกที
โหซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีสติก่อนเลยเนาะ ต้องตรวจสอบข้อมูลดีๆ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยเฉพาะถ้ามีคนอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรือมาขอข้อมูลส่วนตัว หรือแบบเร่งให้โอนเงิน การรู้ทันสัญญาณเตือนพวกนี้กับการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราเอง ก็น่าจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มีสตินี่สำคัญที่สุดเลย แล้วก็นอกเหนือจากการที่เราต้องป้องกันตัวเองแล้วเนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อกลโกงมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ระบบต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ทั้งโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหรือแม้แต่เอ่อระบบธนาคารเอง ควรจะมีบทบาทเชิงรุก หรือมีมาตรการอะไรที่มันเข้มแข็งกว่านี้ ในการช่วยป้องกันผู้ใช้งานได้อีกบ้างไหมครับ เพื่อไม่ให้ภาระการป้องกันทั้งหมด มันตกมาอยู่ที่ผู้ใช้งานอย่างเราๆเพียงฝ่ายเดียว ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ